การกรวดน้ำให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น เขาจะรับรู้ได้จริงๆ ไหม คำถามนี้ตอบได้หลายมุมมองค่ะ เพราะเกี่ยวกับความเชื่อ ศาสนา และประสบการณ์ส่วนบุคคล ซึ่งไม่มีคำตอบเดียวที่ตายตัว ในมุมมองตามพุทธศาสนาไทย โดยมากเชื่อว่า ถ้าผู้ล่วงลับอยู่ในภูมิที่รับกุศลได้ เช่น เปรต อสุรกาย หรือดวงจิตที่ยังเกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์ จะรับผลบุญที่อุทิศไป ถ้ารับรู้หรือมีญาติเทวดาช่วยบอก แต่ถ้าเขาไปเกิดแล้วในภพภูมิอื่น เช่นเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ เป็นเทพ อาจไม่ได้รับโดยตรง เพราะเขาเปลี่ยนภพแล้ว ดังนั้นจึงมีการอุทิศด้วยความตั้งใจ พร้อมตั้งจิตว่า ถ้าเจ้าตัวไม่สามารถรับกุศลนี้ได้ ขอให้กุศลตกไปยังผู้ที่ต้องการหรือเหมาะสมแทน เพื่อให้กุศลไม่สูญเปล่า ในมุมมองทางเหตุผล วิทยาศาสตร์ ยังไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ ยืนยันว่าผู้ล่วงลับ รับรู้หรือรับกุศลได้จริง แต่ผลที่เห็นได้ชัดเจนคือ ผลต่อจิตใจผู้ที่ทำ ทำให้รู้สึกสงบ ลดความรู้สึกค้างคาใจหรือความเศร้า เป็นการระลึกถึงคุณความดีของผู้ที่ล่วงลับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ในมุมความหมายทางจิตใจ แม้เราไม่อาจพิสูจน์ได้ว่า คนตายรับรู้หรือรับได้จริงไหม แต่การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล คือการทำสิ่งต่อไปนี้ให้เกิดขึ้น ให้ความรัก ความระลึกถึงยังคงอยู่ เปลี่ยนความเศร้าเป็นความงดงาม ทำดีด้วยชื่อของเขาเพื่อให้ความทรงจำยังมีค่า เยียวยาหัวใจของเราเอง ความดีที่เราทำเพื่อตั้งใจให้เขา คือสิ่งที่มีความหมายอยู่แล้ว โดยไม่ต้องพิสูจน์ สรุป คำถาม คำตอบที่เป็นไปได้ คนตายรับรู้ได้ไหม ขึ้นกับความเชื่อและภพภูมิตามพุทธศาสนา มีหลักฐานไหม ทางวิทยาศาสตร์ไม่มี ทำแล้วมีประโยชน์ไหม มี ต่อใจ ต่อพฤติกรรม และต่อการฝึกจิตให้เป็นกุศล